อ่ะถ้างั้นขออนุญาตมาที่หุ้นเด่นเลยนะครับ เอ่อวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ธันวานะ ก็เลือกหุ้นเด่นเป็นหุ้นไซส์ใหญ่นิดนึง เพราะว่าตัวเล็กนี่ไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะ โดยเฉพาะตัวที่แบบโอ้โหเห็นอย่างที่เราโชว์ภาพ Market Map เนี่ยเป็นจุดแดงๆเล็กๆเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไปที่หุ้นใหญ่ดีกว่า แล้วก็ วันนี้เลือก BBL มาเพราะว่ามีทั้ง เอ่อเรื่องของปัจจัยหนุนทั้ง ดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับ เป็นหุ้นที่เรียกว่า
ค่ะ
valuation ยังถูก แล้วก็แนวโน้มนโยบายการเงินทั่วโลกที่แบบตึงตัวเนี่ยมันก็เป็น sentiment บวกกับกลุ่มแบงค์นะพี่ปุ๋ยอย่างอย่างที่พี่ปุ๋ยบอกว่า บี โอ เจ พอดูปรับมาตรการให้ดูตึงขึ้นเนี่ยแบงค์มาเลยแล้วก็ส่งอานิสงส์มาที่ตัว
ใช่
แบงค์ไทยด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เราเองเราก็คาดว่าอย่างน้อยกนง.คงไม่ได้หยุดขึ้นดอกเบี้ยอยู่แค่นี้นะ ในปีหน้าเนี่ย เอ่อ นี่คาดว่าน่าจะต้องมีสักสองหนถูกไหมคะ อย่างน้อยที่สุดในต้นปีเนี่ย น่าจะต้องหนึ่งหนแล้ว เพราะว่าพอหนึ่งมกราปั๊บอะค่ะ ตัว เอฟ ไอ ดี เอฟ ที่แบงก์ชาติเขาเคยลดให้กับแบงก์พาณิชย์นะคะ เอ่อ ปีหน้า เอ่อ แบงก์พาณิชย์ก็จะต้องส่งเงินตรงนี้กลับไปที่ เอฟ ไอ ดี เอฟ เป็นปกติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่แบงก์จะต้องลดทำเพื่อลดความลดคอสของตัวเอง คือเขาไม่ได้จะหากำไรจากตรงนี้นะคะ ตอนที่แบงก์ชาติลด เอฟ ไอ ดี เอฟ ให้เขาก็ส่งผ่านไปที่ผู้บริโภค ตอนนี้แบงก์ชาติกลับมาเก็บ เขาก็เลยต้องมีความจำเป็นที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ยตามมาด้วยนะคะ นอกเหนือจากภาพของภาพของอัตราดอกเบี้ยที่มันเป็นขาขึ้นอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าพูดถึงแบงก์ BBL เทียบกับแบงก์อื่นๆทั้งหมดเนี่ยค่ะ เวลาดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ย BBL จะเป็นคนแรกทุกคนได้เหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่า BBL จะเป็นคนแรกที่เป็นหนึ่งในสองแบงก์ที่จะได้จับจังหวะตอนดอกเบี้ยขาขึ้น เนื่องจากว่าเขามีเงินกู้ที่เป็น float rate เนี่ยเยอะนะคะ อันดับที่สองที่เป็นข้อดีที่เราทราบๆกันคุยกันมาตลอดคือเรื่องของ corporate นะคะ ก็คือลูกค้าของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ลักษณะจะเป็นแบบ บี ทู บี ซะเยอะ คือเป็นลูกค้า corporate ซะเยอะ ความหมายก็คือว่า
ครับ
เวลาเศรษฐกิจฟื้นตัวอย่างเงี้ย ก็จะเป็นภาค corporate เนี่ยแหละที่ต้องการเงินกู้ไปขยายกิจการไป working cap ของบริษัทต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นสินเชื่อที่จะเติบโตในช่วงแรกที่เศรษฐกิจเริ่มฟื้นก็เป็น BBL แล้วก็พอเป็นรายใหญ่ เอ็น พี แอล ก็เลยต่ำอะค่ะนี้
ใช่ฮะแล้วก็ในส่วนของรอบนี้อย่างที่บอกนะวิกฤตตัวเศรษฐกิจหรือว่าการฟื้นของเศรษฐกิจเนี่ย ฟื้นตัวที่ รายใหญ่หรือว่าภาคธุรกิจเนี่ย เร็วกว่ารายย่อยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
BBL เป็นคนที่ได้ประโยชน์เยอะที่สุดแล้วก็มันก็สะท้อนมาที่ราคาหุ้นนะครับว่าราคาหุ้นเนี่ย ก็ แกว่งตัวได้แข็งแรงกว่าแบงก์อื่นๆนะอย่างถ้าเราดู
แข็งเนาะ
BBL เนี่ยตลอดทั้งปีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าขึ้นมาตลอดมีพักบ้างนะครับถ้าเราไปดู K-Bank นะสมมติว่า K-Bank ที่มีสัดส่วนแบบ เอส เอ็ม อี เยอะหน่อยนะฮะก็จะเห็นว่า
ค่ะ
underperform กว่าชัดเจนนะฮะ เอส ซี บี อย่างเงี้ย underperform กว่าชัดเจนจะมีแค่ เค ที บี กับ BBL นี่แหละที่ดู perform ดีในปีนี้นะครับเพราะว่าภาคธุรกิจค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือในแง่ของ valuation นะฮะ BBL ปัจจุบันเนี่ยก็ยังเทรดที่ valuation ค่อนข้างจะ discount กว่าในอดีตมากนะ Price to book ratio ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า เท่านะครับซึ่งถือว่า
ค่ะ
ต่ำมากนะ ถ้าเราย้อนกลับไปดูในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เอาก่อนโควิดเนี่ย อย่างแย่ๆเนี่ย ก็ต้องมีประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด นะฮะ
อืม
คือ ศูนย์จุดห้า
ค่ะ
เนี่ย เราจะเห็นก็ต่อเมื่อมีวิกฤตนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเราผ่านวิกฤตมาแล้วนะ อยู่ในช่วงของการฟื้นตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรที่จะเทรด P-book ต่ำขนาดนี้นะ ผมคิดว่าอย่างน้อยๆต้องเห็นแบบ ศูนย์จุดเจ็ด นะ เพราะฉะนั้นราคาเป้าหมายของ BBL ที่ตลาดให้ไว้เนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้า นี้แก้ไขตัวเลขแล้วเรียบร้อยนะ คุณอาราม ทัก ทักเป้ามา อ่ะ แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้า อันนี้เนี่ยก็จะมี อัพไซด์จากราคาปัจจุบันอยู่ร่วมๆประมาณ น่าจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เนี่ยมันก็ มันก็ประมาณนี้นะ คือ P-book ก็จะขยับขึ้นมาประมาณสัก ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด ประมาณตรงนั้นพอดี
พอดีเลย
ใช่ฮะก็เราก็เลยคิดว่าอย่างน้อยๆน่าจะถึงตรงนั้นนะครับ
พอดีเลย
แล้วก็ปีหน้าเนี่ย อย่างที่พี่ปุ๋ยบอกครับ ดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นแน่ ผมถ้าเอาตรงๆผมคิดว่าน่าจะ น่าจะสามครั้งนะฮะ ผมว่า สองเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
นะปีหน้าผมว่า
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ แล้ว หนึ่งจุดเจ็ดห้า อาจจะ อาจจะ อาจจะสุ่มเสี่ยงกับเงินเฟ้อ ที่ ที่อาจจะ
คือขึ้น ขึ้นไปให้เท่ากับตอนก่อนโควิดใช่ไหมคะนี่
ใช่ ใช่ เออ จริงๆ จริงๆ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเกินด้วยซ้ำนะ แต่ว่าสาเหตุที่เกินเนี่ย
อืม ๆ
เพราะว่าเงินเฟ้อมันเกินก่อนโควิดไปนะ
ค่ะ
อย่าง Core Inflation ปีหน้าก็ยังคาดกันแบบ สองเปอร์เซ็นต์ กว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าอย่างน้อยๆเอาดอกเบี้ยขึ้นไปให้มันแบบสูสีตัว Core Inflation สักนิดนึงนะ ถ้าต่ำกว่าเดี๋ยวกลัวจะ กลัวเงินเฟ้อมันจะคุมไม่ได้นะ ก็เลยคิดว่า
ไม่ทันกัน
สองเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมให้ ผมให้ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น่าจะขึ้นใน ผมว่า สาม ครึ่งปีแรกอะผมว่าถึงเลยนะฮะ ผมว่าสามครั้งแรกอะถึงเลย
ที่เราขึ้นขึ้นกัน ใช่ และที่เราขึ้นขึ้นกันนี่เรายังสู้อินโดไม่ได้นะ ธนาคารกลางอินโดปีนี้นี่ขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
ใช่ฮะไปห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ
ใช่ ขึ้นอย่างเร็ว เพราะฉะนั้น BBL นี้ไม่ได้ได้ประโยชน์แค่ เอ่อ กนง.ขึ้นดอกเบี้ยนะคะ เขาอย่าลืมว่าเขามี Permata แบงค์ที่อินโดด้วยนี่ล่าสุดนี่กสิกรก็ไปซื้อเมสเปียนมาเหมือนด้วยเหมือนกันนะ
ครับ ใช่
แต่ว่า บีบี
ใช่ไปอินโดกันหมดเลย
แอลเขามี ใช่ BBL ก็มี Permata ของเขาอยู่นานแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยได้อานิสงส์มาก่อนตอนที่ เอ่อ ตัว ตัวอินโดขึ้นดอกเบี้ยอย่างเร็ว ตัว Margin ของ BBL ก็เลยทำได้ดีกว่าค่อน ค่อนจะดีกว่าแบงก์อื่น ส่วนกนง.บ้านเราอะค่ะ ถ้าจะมีนัดแรกเนี่ยจะเป็นกุมภาพันธ์วันที่เก้านะคะ
ครับผม โอเคครับ ก็ฝากเอาไว้นะ หุ้นเด่นของเรานะครับ BBL นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ